สวัสดีครับ นักเรียนออนไลน์นะครับจากต่างประเทศนะครับ ออกกำลังกายในวัย 46 นะครับ ยังไม่ถึง 47 ก็นับเป็น 46 ละกันนะครับ ค่อนข้างสดใสนะ ค่อนข้างพี่เขาค่อนข้างมีพลังงานที่สดใสนะครับ เจอกันไม่กี่ครั้งเองนะครับ แต่ผมรู้สึกได้ว่าเขาแข็งแกร่งนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเน้นแกนกลางลำตัววันนี้เน้นหน้าท้องเป็นหลักเลย เดี๋ยวมาดูกันจะรอดหรือจะร่วง คนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะได้ไปต่อหรือเปล่า จัดไปเอาง่ายๆนะครับ วันนี้นอนเล่นพี่ไม่มียืน นอนก่อนยกขาสูงๆ แล้วค่อยๆลงมาอยู่ระดับนี้นะครับ ค้างนิ่งๆนะครับ1นาทีอะไรนะโค้ช1นาทีไม่ใช่30วิ30วิมันมือใหม่เล่นกัน มันเด็กเล่น เพราะฉะนั้นเนี่ยจัดไปเลย1นาทีนิ่งๆก่อน อยากจะรู้ว่าโดนท้องโดนหลังหรือโดนขา ลองเกร็งค้างนิ่งๆดูนะครับ เอามือจับท้ายทอยและนอนหงาย ให้ขาเนี่ยต่ำกว่าสะโพกนิดนึง และอยู่นิ่งๆทำได้หรือเปล่านะครับอันนี้คือผมปล่อยไหลเลยนะครับ ไม่กอเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูรอดไม่รอดนะครับ จริงๆเขาค่อนข้างแข็งแรงนะ แต่มีปัญหาตรงที่พุงหน้าท้องเนี่ยแหละ มีท้องนิดนึง มีไขมันตรงหน้าท้องนิดหน่อยทำยังไง ไม่มีทางลัดก็ต้องสร้างให้มันกระชับนิดนึง และส่วนลดไขมันเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ มาสร้างกล้ามเนื้อกันก่อน ยกหัวขึ้นมาคางชิดอกนะครับ เมื่อกี้ไม่ยกหัว ตอนนี้ยกหัว เพิ่มความยากอีกเลเวลหนึ่งนะครับ ยกหัวขึ้นมาเกร็งทั้งท้องบน ยกขาเกร็งท้องล่างและอยู่นิ่งๆ1นาทีนะครับ ใครไม่เคยเล่นน่ะ30วิก็ลองแล้ว เพราะฉะนั้นผมให้พี่1นาทีนะครับ ห้ามต่อรองรู้เรื่องนะครับ ตื่นมาก่อนพี่ใจเย็นๆน่ะ เล่นให้ได้สัก3รอบนะครับ ปรับขาให้ต่ำลงกว่าเดิมอีก ต่ำลงอีกนะครับ อีกนิดนึงแล้วกางขากว้างๆนะครับ กางขาทำไมโค้ชเพราะว่าผมจะเล่นแบบเคลื่อนไหวไง อ้า หุบ อ้า หุบ 20 ครั้งใช่ไหมโค้ช1นาที ไม่ต้องไปนับมันนะครับ จับเวลาแล้วก็ใส่ไปให้หยุด ใส่ไปให้หมดไม่ต้องหยุดนะครับ เป็นไง ยิ่งพูดยิ่งลิ้นพันลองดูนะครับ นิ่งๆ หัวก็ต้องยกนะครับ จะตึงคอบ่านิดนึง ถ้าไม่อยากฝึกไม่อยากฝืนก็ไม่ต้องเอาหัวขึ้นมา แต่แนะนำควรจะใช้กล้ามเนื้อหลายๆ มัดจะได้แข็งแรง แกนกลางก็คือกล้ามเนื้อทั้งหมดนะครับ กางขาโดนขาด้านในนะครับ หุบขากางขาโดนท้อง โดนหลังล่าง โดนไปหมดเลย เพราะฉะนั้นลองเล่นดู1นาที มันจะสั่นวิธีแก้ทำยังไงให้มันง่าย ยกขาขึ้นสูงกว่านี้ให้เท่าสะโพกแล้วจะง่ายขึ้นนะครับ รู้เรื่องเลยนะครับ พัก1นาทีเล่น1ต่อ1เพราะฉะนั้นหมดแรงแล้วก็พักก่อน แล้วก็ไปใหม่นะครับ คราวนี้ปรับขาให้ต่ำลงนิดนึง อันนี้เป็นเลเวลขั้นสูงสุดแล้วต่ำอีก ถูกต้องครับ และอ้าหุบให้ดูสิ โอ้โห พี่เขาบอกว่ายากมากเลยโค้ช เพราะฉะนั้นเนี่ยเซตนี้ผมก็อยากได้1นาทีเหมือนกัน แต่รู้สึกทำไม่ถึงนะ น่าจะได้ไม่30ก็45เนี่ยแหละนะครับ ดูดิครับ มีอาการเป็นไงฮะ ต้องลองดูก่อนนะครับ ไม่ลองไม่รู้ เราต้องฝึกไปเรื่อยๆ ครั้งแรกมักจะยากเสมอ พอเราเริ่มเก่งขึ้นเราค่อยๆปรับไปเรื่อยๆ และคลิปนี้ที่ผมถ่ายให้ดูเนี่ยพี่เอาไปฝึกเป็นการบ้านด้วย เล่นบ่อยๆนะครับ ท้องไม่มีกล้ามเนื้อเลยแล้วมันจะกระชับได้ยังไง นะครับต้องสร้างกล้ามเนื้อหน่อยนะครับเล่นท้องเยอะๆ โอเคนะผอมหมดทุกอย่างแล้วรูปร่างดีหมดยกเว้นหน้าท้องเพราะฉะนั้นต้องจี้จุด โอเค ลองดู นะครับถือน้ำหนักหน่อยนะครับ3กิโลนะครับถือลูกบอลแล้วทำยังไงต่อยกขาขึ้นมายกหัวขึ้นมาด้วยลงช้าๆหายใจเข้าเอาขาเนี่ยแตะพื้นไปเลยแตะพื้นไปเลยโอเค หายใจเข้าก่อนยกตัวขึ้นหายใจออกและลงช้าๆหายใจเข้า ขึ้นหายใจออกเล่นกี่ครั้ง20ใช่ไหมโค้ช20ก็ได้ นะครับแต่ถ้าเล่นกับผมเนี่ย1นาทีไปเลย เล่น1ต่อ1นะครับฝึกความทนทานเวลาเนี่ยเป็นตัวกำหนดความเข้มข้น นะครับทำไมไม่ใช้2กิโลลอง3ดูก่อนช่วงแรกแรงเราเยอะนะครับผมว่าไหว4ไม่น่าไหวนะครับแขนเล็กนิดเดียวเองลองดูนะครับแต่มันไม่เกินความสามารถนะครับ หายใจเข้าขึ้นหายใจออกลงหายใจเข้าเล่นช้าๆใช้ได้ เป็นไงครับมุมนี้เป็นยังไงก็ได้อยู่นะ ใครที่เป็นมือใหม่ไม่ต้องถือน้ำหนัก นะครับแต่ถ้าอยากลองถือได้เอาเบาๆเอาสัก1กิโลก็พอ นะครับแค่ใช้มือตัวเองก็ตึงท้องมากๆยิ่งไม่เคยฝึกเนี่ยถ้าเล่น3เซตตะคริวกินเลยนะเพราะฉะนั้นเล่นเซตเดียวก็พอถ้าไม่แข็งแรงนะแต่ถ้าแข็งแรงแล้วไปต่อก็ลุยเลย เวลาเล่นเสร็จก็พยายามนอนไม่นอนก็ยืนอย่าไปนั่ง พอตัวเรางอปุ๊บมันก็จะเกร็งท้องแล้วมันก็จะเป็นตะคริว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเหยียดไปก่อนอย่าไปงอนะครับดูอาการเป็นไงครับ3กิโลสีเทา รอดไม่รอด นะครับน่าจะรอดอยู่นะกางขากว้างๆเหยียดแขนหายใจเข้านะครับผลักแขนมาข้างหน้าตัวงอหายใจออก นะครับมุมมันก็จะลึกขึ้นนะครับเวลากางขาปุ๊บมือเนี่ยมันก็จะเลยตัวเลยสะโพกมาอีกมันก็จะงอมากยิ่งขึ้นมันก็จะเก่งมากยิ่งขึ้นขาก็กว้างคานก็จะยาวขึ้นมันก็จะยากขึ้น นะครับลองดูนะครับเล่นเป็นเวลาไม่ได้ก็เล่นสัก20ครั้งทั้ง3เซต นะครับรู้เรื่องเลยนะครับหายใจเข้าออกปกติหายใจผิดได้ไหมครูได้ไม่เป็นไรแต่ก็อย่ากั้นหายใจก็พอ ลองไปเรื่อยๆดูนะเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศการสอนออนไลน์ดู นะครับว่ารอดไหมเป็นยังไงฮะดูนักเรียนเป็นไงรอดไหม ขาทำยังไงขากลางเสร็จแล้วยังไงต่อ หุบเข้ามากลางหุบทำทุกอย่างเหมือนเดิม นะครับไม่มีอะไรเพิ่มเติมโอเคไหมแต่ว่ายกบอลเนี่ยมาแตะปลายเท้าทีละข้าง แล้ววางลง ขึ้นมาและวางลงมันยากหรือมันง่ายขึ้นครูมันพอๆกันแต่มันจะเกร็งท้องมากเพราะขามันไม่ได้พักตลอด เห็นไหมครับขึ้นมาซ้ายแล้ววางลงขึ้นมาขวาแล้ววางลง นะครับซ้ายนับ1ขวานับ2 20ครั้งง่ายๆลองดูนะครับแขนไม่ต้องงอเวลายกตัวขึ้นมาเนี่ยให้เอาคางชิดอกด้วย เล่นช้าๆนะครับรอดหรือร่วงนะครับผมว่าไม่รอด เพราะว่าสั่นมากๆนะครับจริงๆต้องล็อกขานิ่งๆอย่าขยับ นักเรียนบอกว่าหมดแรงแล้วครูโอ้โหวันนี้หนักจริงๆเพราะก็ผมเล่นรอบที่แล้วแล้วรู้สึกว่ามันง่ายไป เขาดูแข็งแกร่งกว่าที่ผมคิด ผมก็เลย up level ขึ้นนะครับ แล้วพอเล่นไปเล่นมาผ่านไป 40 นาทีปุ๊บ แรงเริ่มหมดแล้ว ผมก็เลยใช้ลูกบอลเหลือ 2 กิโล สีเทา 3 กิโล สีฟ้า 2 กิโล flow ขึ้นเลยนะครับ พอปรับน้ำหนักให้เหมาะสมกับแรงเขาก็เลยเล่นได้ดีขึ้น เป็นธรรมดาเวลาเราฝึกเนี่ยแรงเราก็จะหมดลงไปเรื่อยๆ นะครับ เราก็สามารถ adjust ได้ลดหลั่นลงมาได้ ลองดูนะครับ 1 กิโลก็ได้นะครับ พยายามเล่นช้าๆ ท่านี้อาจจะไม่เหมาะสำหรับคนเป็นหมอนรองกระดูกนะเพราะมันพับหลังบ่อย นะครับ เวลาเล่นก็พยายามหยุดเล่นท่านิ่งๆก่อน เพราะฉะนั้นถ้าอยากเล่นท้องแล้วแบบรู้สึกว่าไม่อยากลุกตัวขึ้นมาไม่อยากยกตัวเราก็ลองเล่นฝึกเกร็งค้างดูก่อน ถ้ายังเล่นแบบ dynamic ไม่ได้เคลื่อนไหว นะครับ ขาชิด เหยียดแขนลงหายใจเข้า พับตัวขึ้นมานั่งหายใจออกนะครับ ลองฝึกยกตัวขึ้นมาดูว่าเรายกได้ไหม ถ้ายกไม่ได้ให้ถือน้ำหนักนิดนึง มันจะมีแรงเหวี่ยงในการยกขึ้น ท่านี้ผมเล่นแค่ 10 ครั้งเอง นะครับ เซตที่ 1 เล่น 10 ครั้ง เซตที่ 2 เล่น 15 เซตที่ 3 เล่น 20 นะครับ เอาค่อยๆไป เอาเป็นท่าพักอะระหว่างพักก็อาจจะมีท่าที่เบาๆดูบ้างนะครับ คราวนี้เปลี่ยนจากขาชิดเป็นกางขา เห็นไหมสลับทีละข้าง อึ๊บขึ้นมา ซ้ายลงไป ขึ้นมาขวานะครับทำแบบนี้ 20 ครั้งเช่นเดียวกัน นะครับ หรือจำง่ายๆเล่นไป 1 นาที เล่นไปเรื่อยๆนะครับ เล่น 1 ต่อ 1 เล่น 1 พัก 1 ลงหายใจเข้า พับขึ้นหายใจออก คุณครูหนูยกตัวขึ้นไม่ได้ ยกขึ้นไม่ได้ก็เปลี่ยนท่าไม่ต้องฝืน เพราะฉะนั้นโปรแกรมอาจจะเหมาะสำหรับคนบางคน บางคนมีหน้าท้องใหญ่ๆ ยกตัวไม่ขึ้น บางคนไม่มีหน้าท้อง ก็ยกตัวไม่ขึ้น เพราะว่าท้องไม่แข็งแรงซิทอัพไม่ได้ก็มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไป วันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้อาจจะดีขึ้นก็ได้ เพราะฉะนั้นต้องใจดีกับตัวเอง ให้กำลังใจตัวเองเยอะๆนะครับทำได้แน่นอน